ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เรา จะมา ดูเห็ดแบบแปลกๆนะคะซึ่งเกิดใน ในบ้านนะคะบ้านลูกสาวเอสเองนะคะทุกคน เห็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดมือผีนะคะ ส่วน ประวัติที่ไปที่มายังไงนะคะเดี๋ยวเอสจะลอง search เข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า ความเป็นมาของเห็ดมือผีนี่เป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่ที่เคยเห็นนะคะอันนี้จะเป็น บ้านใหม่นะคะที่ซื้อไว้เมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานะคะก็เพิ่งเข้ามาอยู่ได้ไม่นานนะคะเดี๋ยว เราจะเข้าไปดูนะคะว่า เห็ดมือผีนี่มัน เป็นยังไงนะคะทุกคน มันแปลกมากว่าทำไมมันมันต้องมาขึ้นทั้งๆที่ตรงนี้เนี่ยนะมันมันไม่ได้เหมาะกับ มีเห็ดเลยนะคะทุกคนมันเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ อ่าดู ตามสภาพแล้วก็ มันไม่มีป่าอะไรประมาณนี้ค่ะคือคือความความคิดของเอสนะคะมันไม่ได้มีป่านะมันเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีแต่แบบ ปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศยามเช้านะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะเข้าไปดูเห็ดนะคะ ที่ให้ดูนี่เป็นบ้านเลขที่นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในบ้านเลยนะคะ อันนี้เลขที่ทะเบียนรถนะ นี่นะ เราจะเข้าไปดูนะคะทุกคน อืม มันเกิดขึ้นในกระถางเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน มันเกิดขึ้นเองเลยนะ นี่อุยตายแม่ นี่เลยนะคะ ลักษณะมันเหมือนแบบ อ่าเหมือนมือนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เกิดมาก็อันนี้ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เห็นนะ นี่มันขึ้นตรงเอ่อกระถางนะคะ ขึ้นสองดอกเลยนะคะทุกคนนะ มันเหมือนแบบเหมือนหนวดปลาหมึกอะไรยังไงก็ไม่รู้ เรียกว่าเห็ดมือผีนะคะทุกคน นี่นะคะดูดูใกล้ๆเลยนะคะ มันขึ้นอยู่ตรงกระถางนี้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาธูปนะธูปมาจุด ขอหวยดีไหมเนี่ย ขอโชคนะ แต่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนนะ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นปุ๋ยเป็นเคมีอะไรก็เป็นได้นะคะทุกคนแต่ ไม่เคยเห็นนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกนะเพิ่งจะขึ้นได้สองวันนะคะ เมื่อวานเมื่อวานก่อนแล้วเมื่อวานนี้นะคะพอมาเมื่อวานฝนตกนะคะทุกคนนะ นี่ให้ดูดูใกล้ๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าเห็ด มือผีนะคะ มันก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนเนี่ยนะ